มาล้างต่อครับล้างต่อ ไม่อยู่แล้ว
จับไว้
ล้างจมูกมาล้างจมูกลูกมา มานั่นไง มาล้างจมูกแล้วนะครับ อ่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ชิบ
อุ้ย โอเคโอเค
หนึ่ง
มาล้างอีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่ง
one
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง วัน
one two three. Are you ready?
อ่ะ
One, two,
เอ๊เก่งจังเลย
three.
พอแล้ว
Three, two, one, let's go.
พอพอ
Wow. อีกสองทีนะได้ไหมครับ นี่ one two เดี๋ยวดิ ที อีกนิดเดียวเสร็จแล้ว
พอแล้ว
one last one นี่นี่นี่ last one แล้วลูก one two เย้เสร็จแล
ปรบ้มือเก่งจังเลย
ว
เอาไปล้างมือด้วย ปรบมือเลยครับ
อ่ะ clap your hand ลูก เก่งจังเลย <laughs>